อร่อยมากเลยค่ะ คือน้ำซุปมันจะหวาน แต่ว่ามันจะมีความเผ็ด แล้วก็มันมันมันหอมเครื่องเทศเครื่องที่เขาใส่เข้าไปอะค่ะ อืม ปกติถ้าพูดถึงอาหารเช้าก็จะเน้นไปทางติ่มซำหรือว่าขนมจีนหมูย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออถ้าเกิดร้านบะกุ๊ดเต๋ในตรังเนี่ยจะมีน้อย ก็เลยเหมือนกับว่าร้านนี้ก็เป็นทางเลือกใหม่ๆเนาะสำหรับสำหรับคนที่อยากลองอะไรนอกเหนือไปจากนั้นค่ะ
ผมมีความเชื่อว่าบะกุ๊ดเต๋เนี่ยมันเป็นอาหารที่มากกว่าอาหาร ในบะกุ๊ดเต๋เนี่ยมันมีอะไรอยู่ในนั้นเยอะอย่างเช่น โดยเฉพาะพวกสมุนไพร ที่อยู่ในนั้นนับสิบชนิด มันทำให้การกินอาหารของคนในมื้อหนึ่งเนี่ยนอกจากการอิ่มท้องได้ประโยชน์จากสารอาหารทั่วๆไปแล้วเนี่ยแต่มันยังมียาสรรพคุณบำรุงร่างกายด้วยความรักด้วยความชื่นชอบจริงๆก็ได้ศึกษาก็ทราบว่าเป็นกำเนิดขึ้นมาจาก มณฑลฝูเจี้ยนประเทศจีน
ตรังเนี่ยค่ะถ้าพูดถึงของกินเนี่ยพูดกันไม่จบเลยเพราะว่ากินกันตั้งแต่เช้าตั้งแต่เช้ามืดจนถึงจนถึงเที่ยงคืนก็ยังกินกันอยู่ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวก็มีหลายอย่างมีทั้งสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติ หรือว่าเป็นประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็เชิญชวนค่ะว่ามามาเที่ยวตรังกันเยอะๆนะคะ คนตรังใจดีค่ะ
ไปเที่ยวเมืองไทยกันเถอะดีกว่าเยอะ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 